안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่OMK KPOP สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER กันนะครับกับสิ่งที่ YG Entertainment เนี่ยได้มีการพูดถึงผ่านสื่อของเกาหลีใต้ และก็เป็นการขอบคุณ BABYMONSTER และรุ่นพี่ Treasure โดยทาง YG เนี่ยได้บอกว่าต้องขอบคุณเด็กๆ BABYMONSTER และก็ Treasure เลยที่ สอง วงนี้นะครับได้สร้างความปังให้กับค่าย เขาบอกว่า YG เนี่ยได้พลิกกลับมาทำกำไรได้อีกครั้งนะครับและเป็นกำไรที่ค่อนข้างสูงเลย YG ทำกำไรใน คิว วัน อยู่ที่ เก้าจุดห้า พันล้านวอน และก็ยังบอกว่ายอดขายอัลบั้มใหม่นะครับของทั้ง BABYMONSTER แล้วก็ Treasure เนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากเลยด้วยสอดคล้องกันเลยนะครับกับการทัวร์คอนทั่วโลก แล้วก็ยอดขาย เอ็ม ดี หรือว่าสินค้าของทั้งสองวงทำได้ดี กระแสเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีจากทางแฟนคลับกำลังซื้อก็เพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นก็เลยมีแต่เรื่องราวดีๆ แล้วก็ยอดขายที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ทาง YG เนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับว่า BABYMONSTER นั้นเป็นวงน้องใหม่ แต่ว่าความเก่งกาจแล้วก็พลังในด้านของการขายหรือว่าการทำเงินนั้นไม่แพ้พี่ๆเลยด้วย หนึ่งในนั้นก็ต้องขอบคุณ BABYMONSTER ที่เป็นอีกหนึ่งวงที่มาสร้างกำไร แล้วก็กอบกู้ให้ YG นั้นกลับขึ้นมานะครับทำกำไรใน คิว วัน ได้มากถึง เก้าจุดห้า พันล้าน ถ้าหากไม่มี BABYMONSTER เนี่ยก็คงจะไม่ได้ยอดนี้เหมือนกัน และพี่ๆในค่ายอย่าง Treasure เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยที่มีส่วนร่วมในการทำความปังนี้ และ Blackpink เองเนี่ยก็จะเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตพร้อมกับคัมแบ็กอีกครั้ง ดังนั้นเมื่อ Blackpink Treasure และ BABYMONSTER มารวมกันค่าย YG นะครับบอกเลยว่ากำไรพุ่งพุ่งพุ่งแน่นอน และในตอนนี้เนี่ย YG ก็กำลังเตรียมตัวที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสร้างความเปลี่ยนแปลงในตลาดของทางจีนด้วย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในตลาดจีนครั้งนี้ของทางค่ายเนี่ยก็มีการคาดหวังว่ากำลังจะเพิ่มกำไรให้กับค่ายมากขึ้นกว่าเดิม และก็เป็นการแสวงหาการเติบโตอย่างต่อเนื่องของ YG Entertainment นี่คือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยอ่านแล้วรู้ข่าวแล้วก็รู้สึกดีใจที่เบมอนวงที่เพิ่งเดบิวต์ได้ไม่นานแต่กลับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ค่ายนั้นปังขึ้นมากกว่าเดิม สร้างรายได้สร้างกำไรให้กับค่ายนั้นได้มากกว่าเดิมด้วย นี่คือความเก่งกาจของ BABYMONSTER ที่ YG Entertainment เนี่ยก็ได้ชื่นชมนะครับเด็กๆเบมอนผ่านสื่อของเกาหลีใต้กันมา